สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันนี้เสียงตามสายมาส่งกระจายเสียงในวันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าเหนือนะเจ้า วันนี้ก็มีข่าวสารที่หลายๆเรื่องราวที่น่าสนใจนะเจ้าจะเอามาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเทศบาลนะเจ้า ข่าวเกี่ยวกับการรับสมัครสมาชิกของกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบ้านกลาง ซึ่งเราก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะเจ้าอยากจะมีเงินออมอยากจะมีสวัสดิการที่ดีนะเจ้าถือว่าเป็นแห่มกองทุนหนึ่งนะเจ้าที่จะตั้งมาเมินนะเจ้าแล้วก็มีสมาชิก ในเขตของเฮาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะเจ้าแล้วก็ในแต่ละครั้งนั้นเฮาก็มีการจ่ายเป็นเงินในการช่วยเหลือเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกนะเจ้า ทั้ง ในตั้งแต่การเกิดนะเจ้าตั้งแต่การเกิดการเฮียนนะเจ้าการบรรพชาการสืบสาน สืบทอดทางพระพุทธศาสนานะเจ้าการเสียชีวิตนะเจ้าการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ด้านที่อยู่อาศัยนะเจ้าสวัสดิการเฮามีหลายด้านนะเจ้าสำหรับกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบ้านกลางก็จะได้ฝากเป็นแหม กองทุนหนึ่งนะจ๊ะที่พี่น้องประชาชนถ้าหากว่าจะมีเงินออมนะจ๊ะอยากจะได้ออมเงินอยากจะมีสวัสดิการให้กับทางตัวเองและครอบครัวนะจ๊ะก็สามารถสมัครร่วมเป็นสมาชิกกับเฮาได้นะจ๊ะเปิด รับสมัครทุกวันนะจ๊ะจะสมัครผ่านทางคณะกรรมการของกองทุนก็ได้ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านที่ร่วมเป็นกรรมการนะจ๊ะหรือจะสมัครได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ต่อ หกศูนย์สอง นะเจ้าก็เป็นกองทุนดีๆที่เอามาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบกันนะเจ้า มาถึงแหมข่าวหนึ่งนะเจ้าจากทางกอง สาธารณสุขนะเจ้าในเรื่องของการขอความร่วมไม้ร่วมมือนะเจ้าการทิ้งขยะโดยใช้ถุงขยะของอทรหรือว่าถุงอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะเจ้าเพราะว่าการซื้อถุงขยะของทางคณะกรรมการอทรนะเจ้านอกจากท่านจะได้ถุงไปแล้วนะเจ้าก็ยังได้ช่วยเหลือคนในชุมชนนะเจ้า ผ่านทางการดำเนินงานของคณะกรรมการกองทุนคณะกรรมการอทรนะเจ้า ในส่วนของการช่วยเหลือนะเจ้าการช่วยเหลือของชุมชนช่วยเหลือสังคมเฮา โดยถ้าหากว่าท่านซื้อถุงขยะตราอทรนะจ๊ะส่วนหนึ่งทางคณะกรรมการของ แต่ละหมู่บ้านนะจ๊ะที่เปิ้นจำหน่ายถุงขยะอทรนั้นก็ จะได้นำมาบริหารจัดการภายในกองทุนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาช่วยเหลือนะจ๊ะในกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพราะว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับละอ่อนนะเจ้าที่ มีความรู้ความสามารถแต่ว่า อาจจะขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์นะเจ้าเราก็จะมอบทุนการศึกษาให้ เอามาบริหารจัดการภายในหมู่บ้านนะเจ้าในเรื่องของธนาคารขยะนะเจ้ารวมถึงการทอดผ้าป่าขยะ การมอบทุนเอ่อเมื่อกี้ว่าไปแล้วเราจะมอบทุนการศึกษาเนาะแล้วก็เอามาดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าการซื้อถุงขยะตราอทรของทางเทศบาลเอ่อของทางคณะกรรมการอทรของประจำหมู่บ้านและก็ชุมชนนะเจ้านอกจากท่านจะได้มีการคัดแยกขยะนะเจ้าตามแนวทางตามนโยบายของทางจังหวัดลำพูนแล้วท่านก็ยังได้ช่วยเหลือคนในชุมชนได้ช่วยเหลือคนในสังคมผ่านการซื้อถุงขยะอทรตยนะเจ้าอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางเทศบาลเองก็อยากจะขอเชิญชวนนะเจ้าให้ท่านได้ใช้ถุงขยะตราอทรนะเจ้าแล้วก็ชำระค่า จัดเก็บขนขยะมูลฝอยรายเดือนตยนะเจ้าก็เริ่มต้นกันที่ สาวบาทนะเจ้าในส่วนของร้านค้าสถานประกอบการต่างๆที่ใจนักอันนี้เราก็มีเรทฮื้อนะเจ้าจะเป็นเรทการจ้างกิโลตยนะเจ้าอันนี้ก็ จะได้ถ้าหากว่าท่านได้ดำเนินการนะเจ้าตามรูปแบบที่เราวางไว้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้นะเจ้าแล้วก็เรื่องของการทิ้งขยะนะเจ้า ถ้าหากว่าพบเห็นการทิ้งขยะ ที่เป็นขยะจรขยะลักลอบทิ้งในที่สาธารณะท่านสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะเจ้า ถ้าหากว่าสามารถ จับกุมดำเนินคดีนะเจ้าผู้ที่ลักลอบทิ้งขยะในที่สาธารณะได้ก็จะมีการปรับนะเจ้าผู้ที่กระทำความผิด สองพัน บาทและก็ผู้ที่แจ้งเบาะแสก็จะได้รับเงินรางวัลกึ่งหนึ่งของค่าปรับก็คือ หนึ่งพัน บาทตย ถ้าหากว่าพบเห็นนะเจ้าก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแจ้งที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านกลาง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สี่ศูนย์สอง ในวันเวลาราชการนะเจ้า มาถึงแหมข่าวหนึ่งในเรื่องของการก่อสร้างนะเจ้าการก่อสร้างถนน ช่วงบริเวณโค้งเขียวหวานนะเจ้าโค้งเขียวหวานก็คือถนนสายสันปะฝ้ายบ้านที่ก่อนที่จะ เข้าสู่บ้านขี้เหล็กนะเจ้าหรือว่าปากตางตังโก้งโก้งที่เป็นทางแยกเข้าบ้านแม่ยากนะเจ้ามีการ ก่อสร้างการขยายถนนการวางต่อนะเจ้าดังนั้นการขับขี่ ยานพาหนะหรือว่ารถเครื่องรถยนต์การเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวคงต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะเจ้า แล้วก็ เรื่องของการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยนะเจ้างบประมาณที่นำมาก่อสร้างเป็นงบประมาณของทางแขวงทางหลวงแขวงการทางนะเจ้าแขวงการทางก็เปิ้นเอามา ดำเนินการขยายถนนให้กับทางพี่น้องที่ต้องใช้ถนนของ สันป่าฝ้ายบ้านธินะเจ้าให้ได้มีความสะดวกนะเจ้านักยิ่งขึ้นช่วงนี้เป็นการก่อสร้างแล้วก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนฝนตกค่ะอาจจะทำให้ถนนมื่นขี้เปอะขี้ดินบนถนนนะจ๊ะอันนี้ก็อาจจะมีพ่องนะจ๊ะขอให้ท่านใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงการใช้ถนนในเส้นทางดังกล่าวได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงตยนะเจ้าเพราะว่าเป็นช่วงของการก่อสร้างเนาะบริเวณโค้งเขียวหวานก็ถือว่าเป็นทางโค้งที่ก็มีความอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะเจ้าเรามีเส้นทางลองแห่งหลายๆเส้นทางดังนั้นท่านก็ถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนเข้าทำงานก็ขอให้ใช้ถนนคันคลองก็ได้นะจ๊ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแห่งถนนเส้นทางหนึ่งที่เดินทางได้สะดวกนะเจ้าก็ฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ การก่อสร้างนะเจ้าบริเวณถนนสันป่าฝ้ายบ้านธิตยขับขี่กันด้วยความระมัดระวังนะเจ้า มาถึงข่าวของทาง หน่วยงานในจังหวัดลำพูนนะเจ้าเริ่มต้นกันที่ข่าวของทางเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนนะเจ้าเปิ้นก็จะมีการ จัดให้มีกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะเจ้าโดยเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนจะร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนและก็ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนนะเจ้า จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะเจ้า รวมพลังฮื้อโลหิต World Blood Donation Day นะเจ้า กิจกรรมจะมีขึ้นในวัน อาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนนะจ๊ะวันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนเวลา สิบโมงจนถึงบ่ายสามที่จันหนึ่งลานโปรโมชั่นศูนย์การค้าช็อป ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์นะเจ้า ทุกการร่วมบริจาคโลหิตก็จะได้รับของที่ระลึกจากทางห้างแจ่มฟ้าโตยนะเจ้าก็ ถือว่าเป็นการฮื้อเลือดเพื่อไปต่อชีวิตนะจ๊ะเพราะว่าเลือดบเดียวค่อนข้างจะขาดจากธนาคารเลือดเนาะดังนั้นก็ท่านใดที่สามารถบริจาคโลหิตได้หรือว่าท่านบริจาคโลหิตกันเป็นประจำทุกวันแล้วนะเจ้าก็ลองไปในวันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนนี้นะเจ้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนร่วมกับทางโรงพยาบาลลำพูนและก็ห้างแจ่มฟ้านะจ๊ะเพิ่นจัดกิจกรรมนะเจ้าการบริจาคโลหิตเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะเจ้าก็เป็นแขมกิจกรรมดีๆที่เอามาฝากกันนะเจ้า มาถึงแหมข่าวหนึ่งที่ก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะเจ้าเรื่องของสุขภาพช่องปากเนาะ ทาง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะจ๊ะเปิ้นได้จัดโครงการคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะจ๊ะคือกับคนไทยที่มีสิทธิ์บัตรทองนะจ๊ะคนไทยที่มีสิทธิ์บัตรทองนะจ๊ะก็ท่านสามารถเข้าร่วมโครงการได้ อ่าเป็นการ รับบริการเกี่ยวกับการทำฟันห้ารายการด้วยกันนะจ๊ะว่าจะเป็นการขูดหินปูนการอุดฟันการถอนฟันการเคลือบหลุมร่องฟันและก็การเคลือบฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนะเจ้า โดยทางคลินิกซีสมายพลัสนะจ๊ะซึ่งก็อยู่ในเขตของตำบลบ้านกลางเฮานี่เองอยู่ คลินิกซีสมายพลัสนี่อยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านสันป่าฝ้ายบริเวณหน้าโรงพยาบาลหริภุญชัยนะจ๊ะตรงข้ามกับโรดิโอผับนะเจ้าแล้วก็แหมที่หนึ่งก็คือคลินิกพร้อมพลัดนะเจ้าอันนี้ก็อยู่บริเวณตรงตรงตลาดหน้า ตลาดสันป่าฝ้ายนะเจ้าเปิ้นก็เป็นแหมสองคลินิกที่เปิ้นเข้าร่วมโครงการนะเจ้าในการ เป็นคลินิกทันตกรรมที่ให้บริการตามโครงการคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะเจ้ามีสองคลินิกนะเจ้า ย้ำแหมกรรมก็คือคลินิกซีสมายพลัสและก็คลินิกพร้อมพลัสนะเจ้าท่านสามารถไปรับบริการเกี่ยวกับ เรื่องของการทำฟันทั้งห้ารายการได้ฟรีสำหรับท่านที่มีสิทธิ์บัตรทองนะเจ้าก็ ขั้นตอนการเข้ารับบริการท่านก็แสดงบัตรประชาชนนะเจ้าบัตรประชาชนตัวจริงเนี่ยนะเจ้าในในการเข้ารับบริการโดยผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองจะสามารถเข้ารับบริการได้ตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะเจ้าก็ถือว่าฟรีตัวนะเจ้าสามารถ ใช้นะเจ้าใช้ได้สามครั้งนะเจ้าสามครั้งต่อปีเนาะโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะเจ้าสำหรับท่านที่มีสิทธิ์บัตรทองแล้วก็อยากจะใช้บริการในเรื่องของการทำฟันนะเจ้า มาถึงข่าวกิจกรรมของชุมชนนะเจ้ากิจกรรมของชุมชนข่าวแรกก็เป็นเรื่องของการทำบุญงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุนะเจ้าในวันศุกร์นี้จะมีประเพณีทำบุญสรงน้ำพระธาตุของวัดศรีชุมหมู่ที่ห้านะเจ้าก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องบ้านศรีชุมนะเจ้าได้ร่วมในงานประเพณีสรงน้ำธาตุของวัดศรีชุมกันโตยในวันศุกร์นี้นะเจ้าแล้วก็ของทางบ้านหอชัยนะเจ้าบ้านหอชัยก็จะมีประเพณีปางเก้าหอหลวงในวันเสาร์ที่สิบห้านะเจ้าเสาร์ที่สิบห้าก็ จะ พร้อมกันนะเจ้าพร้อมกันในกิจกรรมดังกล่าว ที่ บ้านหอชัยนะเจ้าช่วงเช้าๆเป็นต้นไปเลยนะเจ้าอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับ เทพเจ้าเจิญเจ้าทุกองค์ทุกร่างนะเจ้ามาร่วมในงานประเพณีปางเก้าหอหลวงของตังบ้านหอชัยได้นะเจ้า แล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของเสียงตามสายในวันนี้นะเจ้าวันนี้เป็นวัน ที่เป็นวันสำคัญแห่งวันหนึ่งของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวละปูนเฮานะเจ้าวันนี้ที่วัดดอยติเนาะก็จะมีกิจกรรม เรื่องของ กิจกรรมธรรมยาตราเดินเทศสันถีวิถีครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้า ก็จะจัดที่ทางวัดดอยติเนาะดังนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อพี่น้องได้ร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นนะเจ้าโดยเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะเจ้า วันนี้เป็นวัน ครบรอบนะเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกปีชาตการครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้าตนบุญหรือว่านักบุญแห่งล้านนาเตยนะเจ้าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน ก็ดังนั้นก็มีกิจกรรมตึงที่วัดพระธาตุตึงที่ วัดดอยตินะเจ้าท่านสะดวกตรงจุดไหนก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะเจ้าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางจังหวัดลำพูนเฮาพี่น้องคณะศิษยานุศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้าจะได้ร่วมกันประกอบพิธีประกอบกิจกรรมนะเจ้าแล้วก็ส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีดังกล่าวก็จะเป็นการอ่า เปิ้นฮ้องว่าเป็นการส่งให้ท่านนะเจ้าได้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะเจ้าตามที่ทางองค์การยูเนสโกเปิ้นได้กำหนดเรื่องของหลักเกณฑ์ต่างๆนะเจ้าทางจังหวัดลำพูนเองคณะสงฆ์เองก็ดีหรือว่าทางคณะศิษยานุศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยก็จัดกิจกรรมเพื่อทำให้ท่านนั้นเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วโลกดังนั้นก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะเจ้าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนวันครบชาตการของท่านนะเจ้าก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปร่วมทำบุญด้วยกันนะเจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธหลังเคารพธงชาติแปดโมงเช้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อน วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า